สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับรายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้นแต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตนั้นมีมากกว่าที่คิดนะครับแต่หลายคนนะครับมักหลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตเพราะเชื่อว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักตัวขึ้นครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับอาจเป็นผลมาจากการกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป อีกทั้งนะครับการพยายามตัดคาร์โบไฮเดรตออกจากอาหารมื้อหลักทั้งหมดก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ครับ คุณผู้ฟังครับหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ คาร์โบไฮเดรตเลือกกินอย่างไรให้สุขภาพดีกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
เมื่อสองเราครองรักมัน นั่นจะ ไม่เป็นเพียงสัญญา วันคืนผ่านไปมีค่า ยิ่งกว่าคำสัญญาใดๆรัก เรามันคงผูกพันซึ้งใจ รัก มอบซึ่งกันและกัน ให้ความรักผูกพันในหัวใจ รักเรายืนยง ทุกที ที่เธอจากไป ไม่อาจซ่อนความขมขื่นใจ ไม่ว่าเธอจะไปหนใด นำใจ รักฉันไปพร้อมเธอ รัก ฉันนั้นมอบแต่เธอเท่านั้นแล้วเธอเก็บรักให้ใคร ให้ความรักผูกพันในหัวใจ รักเรายืนยง ถ้าเธอพบกับรักใหม่ ดวงใจของฉันปวดรวดร้าวไม่อาจรักใครได้อีก ได้โปรดปราณีเก็บใจรักไว้ ให้กับฉัน ให้เรา ผูกใจสัมพันธ์ ไม่หวั่น แม้แต่ความใกล้ไกล สัญญายังไม่มีความหมาย ขอเธอ ไม่หวั่นไหวเรื่องใด ฉันเฝ้ารอเธอทุกทีที่จากขอเธอกลับมาด้วยใจ ให้ความรักผูกพันในหัวใจ รักเรายืนยง ถ้าเธอพบกับรักใหม่ ดวงใจของฉันปวดรวดร้าวไม่อาจรักใครได้อีก ได้โปรดปราณีเก็บใจรักไว้ ให้กับฉัน ถ้าเธอพบกับรักใหม่ ดวงใจของฉันปวดรวดร้าวไม่อาจรักใครได้อีก ได้โปรดปราณีเก็บใจรักไว้ ให้กับฉัน ถ้าเธอพบกับรักใหม่ ดวงใจของฉันปวดรวดร้าวไม่อาจรักใครได้อีก ได้โปรด
คุณผู้ฟังครับนอกจากโปรตีนและไขมันแล้วคาร์โบไฮเดรตนะครับก็เป็นหนึ่งในสารอาหารหลักที่สำคัญ โดยจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะครับเพื่อเป็นพลังงานให้กับร่างกายและยังมีประโยชน์อีกหลากหลายอย่างนะครับที่ร่างกายได้รับในปริมาณที่เหมาะสมแต่หากรับมากเกินไปนะครับก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับคาร์โบไฮเดรตนะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายในด้านต่างๆดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือให้พลังงานแก่ร่างกายครับ เมื่อกินอาหารเข้าไปนะครับร่างกายก็จะย่อยสลายคาร์โบไฮเดรตให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคส ซึ่งจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด จากนั้นนะครับฮอร์โมนอินซูลินก็จะช่วยลำเลียงน้ำตาลกลูโคสไปยังเซลล์ต่างๆเพื่อเป็นพลังงานให้กับร่างกายนำไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันครับ และถ้าหากใช้กลูโคสไม่หมดนะครับร่างกายก็จะนำไปเก็บไว้ที่ตับและกล้ามเนื้อในรูปแบบของไกลโคเจนเพื่อเป็นพลังงานสำรองครับ แต่ถ้าปริมาณกลูโคสนะครับมีมากเกินความจำเป็น ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันแทนดังนั้นนะครับหากเรากินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตมากไปอาจส่งผลให้อ้วนขึ้นได้นั่นเองครับ อย่างต่อมาเลยนะครับก็คือช่วยในระบบการขับถ่ายที่ดีขึ้นนะครับ ไฟเบอร์นะครับช่วยให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นเนื่องจากไฟเบอร์เป็นคาร์โบไฮเดรตเพียงชนิดเดียวนะครับที่ไม่กลายเป็นน้ำตาลกลูโคสเพราะจะส่งผ่านลงไปที่ระบบลำไส้โดยที่ไม่ถูกร่างกายย่อย โดยไฟเบอร์บางชนิดนะครับจะละลายเมื่อโดนน้ำและจะดูดซับน้ำไว้กับตัวและมีลักษณะคล้ายเจล เมื่อเข้าไปรวมกับกากอาหารนะครับก็จะทำให้อุจจาระนิ่มขึ้นและช่วยให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ อีกทั้งนะครับการกินอาหารที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์อย่างผักผลไม้ข้าวและธัญพืชต่างๆยังทำให้อิ่มได้นานขึ้นจึงช่วยเรื่องการควบคุมน้ำหนักได้ด้วยเนื่องจากจะไม่รู้สึกหิวบ่อยครับ อย่างต่อมาเลยนะครับก็คือช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อครับ คาร์โบไฮเดรตที่ถูกเก็บไว้ในรูปแบบของไกลโคเจนตามกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะครับถือเป็นพลังงานสำรองของร่างกาย เมื่อน้ำตาลกลูโคสนะครับไม่เพียงพอกล้ามเนื้อสามารถสลายตัวเองให้กลายเป็นกรดอะมิโน เพื่อเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสนะครับให้ร่างกายนำไปใช้เป็นพลังงานได้ แต่การสูญเสียกล้ามเนื้อมากเกินไปนะครับก็จะส่งผลเสียได้เพราะกล้ามเนื้อสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของร่างกายดังนั้นนะครับการกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตจะช่วยให้ร่างกายมีพลังงานที่เพียงพอและสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้ครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและโรคเบาหวานครับ การกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูงนะครับจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจและโรคเบาหวานนะครับ เนื่องจากไฟเบอร์นะครับสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลที่อยู่ในเลือดได้ นอกจากนี้นะครับไฟเบอร์ก็ยังช่วยชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตเข้าสู่กระแสเลือดจึงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนั่นเองครับ คุณฟังครับได้ฟังมาถึงประโยชน์มากมายของคาร์โบไฮเดรตอย่างนี้แล้วคุณผู้ฟังหลายท่านก็คงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าจะมีวิธีการเลือกกินคาร์โบไฮเดรตอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ คุณผู้ฟังครับช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับกับช่วง บทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
ฝากใจไว้ ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ฝากความรัก พักพิงพึ่งพา จากศรัทธา และสัญญาจากใจ
ขอมอบใจฝากไว้ให้กัน แม้คืนวันผ่านเลยไปหัวใจยังผูกพัน เพราะฉันนั้นมีเยื่อใย คล้องดวงใจผูกไว้ด้วยกัน แม้เมื่อวันจากกันไกลแสนไกลยังผูกพัน รู้ว่าฉันจะกลับมา ฝากใจไว้ ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ฝากความรัก พักพิงพึ่งพา จากศรัทธา และสัญญาจากใจ ขอมอบใจฝากไว้ให้กัน แม้คืนวันผ่านเลยไปหัวใจยังผูกพัน เพราะฉะนั้นมีเยื่อใย คล้องดวงใจผูกไว้ด้วยกัน แม้เมื่อวันจากกันไกลแสนไกลยังผูกพัน รู้ว่าฉันจะกลับมา ฝากใจไว้ ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ฝากความรัก พักพิงพึ่งพา จากศรัทธา และสัญญาจากใจ ฝากใจไว้ ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ฝากความรัก พักพิงพึ่งพา จากศรัทธา และสัญญาจากใจ ฝากใจไว้ ให้เธอกับฉัน ห่วงใย
คุณผู้ฟังครับให้เรามาฟังกันต่อนะครับว่าเราจะมีวิธีการเลือกกินคาร์โบไฮเดรตอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพกันนะครับ เทคนิคการกินคาร์โบไฮเดรตเพื่อรูปร่างและสุขภาพที่ดีทำได้ง่ายๆดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเน้นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับคาร์โบไฮเดรตอาจแบ่งออกได้เป็น2ประเภท ประเภทแรกนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวครับซึ่งจะถูกย่อยและดูดซึมได้ไวทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ พบได้ในผักผลไม้นมวัวขนมและน้ำหวานที่เติมน้ำตาลทรายนะครับ น้ำผึ้งน้ำตาลเป็นต้นครับ ส่วนประเภทที่2ของคาร์โบไฮเดรตนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ ซึ่งจะมีโครงสร้างทางเคมีที่ซับซ้อน ดังนั้นเองร่างกายจึงใช้เวลาย่อยและดูดซึมนานกว่าแบบเชิงเดี่ยวนะครับ ระดับน้ำตาลในเลือดจึงไม่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การเลือกกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนให้บ่อยขึ้นนะครับ นอกจากจะทำให้อิ่มนานแล้ว ยังมีไฟเบอร์และสารอาหารสูงอีกด้วย โดยคาร์โบไฮเดรตที่แนะนำให้กินนะครับก็คือ อย่างแรกผักและผลไม้สดครับ เพราะเป็นแหล่งที่สำคัญของวิตามิน เกลือแร่ ไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระ การกินผักและผลไม้สดนะครับเป็นประจำจะช่วยลดโอกาสการเป็นโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ รวมถึงโรคมะเร็งบางชนิดครับ คาร์โบไฮเดรตอย่างที่2นะครับที่แนะนำให้กินก็คือ ข้าวไม่ขัดสีและธัญพืชเต็มเมล็ดครับ ซึ่งมีคุณค่าทางสารอาหารสูงกว่าธัญพืชที่ผ่านการขัดสี เพราะสารอาหารและไฟเบอร์นะครับจะไม่หายไปในระหว่างกระบวนการขัดสีนั่นเองครับ และที่แนะนำอย่างสุดท้ายนะครับก็คือถั่วชนิดต่างๆครับ เนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูง มีไขมันต่ำ อุดมไปด้วยโฟเลต โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก และแมกนีเซียม อีกทั้งยังเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญที่สามารถกินแทนเนื้อได้นั่นเองครับ เทคนิคการกินคาร์โบไฮเดรตเพื่อรูปร่างและสุขภาพที่ดีอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือ ลดอาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ เราไม่ควรที่จะรับน้ำตาลเกิน10%ของพลังงานที่ร่างกายควรได้รับต่อวันนะครับ เช่น ผู้ที่ต้องการพลังงาน 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับ ไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชา หรือ 24 กรัมนะครับ ควรเลือกกินผลไม้สดที่มีรสหวานแทนขนมที่มีน้ำตาลสูงอย่างเค้ก คุกกี้ น้ำอัดลม นมเปรี้ยว หรือแม้แต่น้ำผลไม้นะครับ ที่ส่วนใหญ่มักมีน้ำตาลสูงเกินความต้องการนั่นเองครับ เทคนิคต่อมาเลยนะครับก็คือลดอาหารที่มีไขมันครับ แม้ว่าไขมันนะครับจะให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่การได้รับไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานอย่างเนย หรือน้ำมันปาล์มมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดในสมองได้ อาจหลีกเลี่ยงนะครับด้วยการใช้น้ำมันพืชที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัว ที่จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าแทนนะครับ เช่น น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันดอกทานตะวันเป็นต้นครับ และเทคนิคอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ ลดอาหารที่มีรสเค็มนะครับ ควรระวังอาหารที่มีโซเดียมแฝง และใน 1 วันนะครับ ไม่ควรบริโภคเกลือเกิน 5 กรัม หรือ 1 ช้อนชา จะช่วยป้องกันภาวะความดันโลหิตสูง และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดในสมองในผู้ใหญ่ได้นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับจะเห็นได้ว่าการกินคาร์โบไฮเดรตนั้นมีประโยชน์อยู่ไม่น้อยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการกินแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเสมอไปครับ เพียงแต่ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม คำนึงถึงประเภทของคาร์โบไฮเดรตและปริมาณสารอาหารอื่นในแต่ละมื้อร่วมด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์พบแพทย์ .com ครับ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บหยาดน้ำค้างกลางไพรมาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้ ยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ในวิมาน
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่ทางอีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า เหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่บรรดาผู้ที่แสวงพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆ สำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วละครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ฉันกระหายพระองค์ ใจฉันต้องการอยากจะพบ พระองค์ และฉันเฝ้าคอยพระองค์ พระบิดาขอโปรดทรง ใกล้ข้าพระองค์เพื่อใกล้ชิดพระองค์ผู้บริสุทธิ์ ฉันกระหายพระองค์ ใจฉันต้องการอยากจะพบพระองค์ และฉันเฝ้าคอยพระองค์ พระบิดาขอโปรดทรง ใกล้ข้าพระองค์เพื่อใกล้ชิดพระองค์ผู้บริสุทธิ์ จะคอยท่าพระองค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระบารมี จะนมัสการพระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ ฉันกระหายพระองค์ ใจฉันต้องการอยากจะพบพระองค์ และฉันเฝ้าคอยพระองค์ พระบิดาขอโปรดทรง ใกล้ข้าพระองค์เพื่อใกล้ชิดพระองค์ผู้บริสุทธิ์ จะคอยท่าพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระบารมี จะนมัสการพระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ จะคอยข้าพระองค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระบารมี จะนมัสการพระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ จะคอยข้าพระองค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระบารมี จะนมัสการพระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ จะนมัสการ พระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์